เลยค่ะนี่
กดติดตามไปเลยเด้อ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
ช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABJ ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
กดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง <laughs> คาถายอดนิยมของยูทูบเบอร์ <laughs> สายสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ผลทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้ราบรื่นสุผู้สุคนเด้อ บ่ว่าอีหยัง ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะคะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้เกาะติดสถานการณ์อย่างเร่งด่วน มาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง โพสต์โดยบอสโจ หรือหนุ่มโจ หรือพ่อโจอีหลาน้อย <laughs> เอิ้นว่าใดอีก หรือนายห้างโจ สุดท้ายก็คือบอสโจของพวกเฮานั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คนสาธารณะ ผู้ใดมาตามติดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดอยู่ในนี่เป็นของเฮาเหมิด ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาได้นายกใหม่ เฮาก็ยังว่านายกของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอา บอสโจของเฮา อุ๋งอิ๋งของเฮานะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา <laughs> มื้อนี้ข่าวด่วนๆ เลยนะพี่น้องเด้อนี่ สิถึงเวลาแล้วเด้นี่ ไหน นั่น ใกล้จะถึงเวลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ 9 โมงเช้าของวันที่ 18 คือมื้อนี้ <coughs> ขอพลังศรัทธาจากแฟนๆ คนละแชร์ ที่ YouTube ช่องสาวน้อยอินดี้เรคคอร์ด พี่น้อง ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเพลงใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเฮ็ด MV ผ่านไปหมาดๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะปล่อยแล้วเด้อมื้อนี้ รอชมรอแชร์ คนละแชร์ คนละสองแชร์ 10 แชร์เลยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แฮงแชร์หลายก็มีผู้เบิ่งหลาย ขอให้ติดหนึ่งมาแรงเด้อพี่น้องเด้อ เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ แรงเชียร์ แรงพลัง บวกพลังของ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สำหรับเพลงนี้ก็นำโดยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ และบอสโจนะคะ ผู้นำทัพนะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่ตอบแทนพระคุณจังหวัดที่จ้างงานหลายที่สุด ก็คือเกือบจะ200งานเลยค่ะ ปีนี้ว่าต่อไปสำหรับปี 67ยาวไปฮอดปี 68พุ่นละเนาะพี่น้องเนาะปีที่แล้วก็คือ100กว่างาน ก็เลยได้เฮ็ดเพลงขอบคุณศรีสะเกษมีจังหวัดใดที่จะจ้างงานหลายคือศรีสะเกษแน่บอสโจก็พร้อมที่จะแต่งเพลงมอบให้เช่นกันนะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบแล้วสำหรับมื้อนี้ได้มีการปล่อยเพลงเช้านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมจัดไปเนาะพี่น้องเนาะคนละแชร์สองแชร์นำลงไปเบิดมื้อเบิดเว็นพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะสำหรับข่าวแรกนะคะผ่านไป ส่วนข่าวที่สองมาแรงอีกแล้ว รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าซั่นว่าหน่วยสองเปิดรับมือคีย์บอร์ดหนึ่งตำแหน่ง มีงานยาวไปทั้งปีเลยพี่น้อง มีท่านใดสนอกสนใจบอกต่อพี่ๆน้องๆเด้ออันนี้ข่าวย่อย ต้องการมือคีย์บอร์ดอย่างเร่งด่วนหนึ่งตำแหน่ง ประจำรถแห่หน่วยสองเด้อพี่น้องเด้อมีการเปิดประกาศค้นหาผู้มีฝีมือ เชิญชวนนะคะ บอกเลยว่ารายได้มีทั้งปีพี่น้องงานมีรอรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ข่าวที่สองผ่านไป <laughs> ส่วนข่าวที่สามพี่น้องบาดนี้มาเบิงมื้อคืนนี้เต็มสังกะสีอาญาอีกแล้วพี่น้อง บ้านโคกสีขอนแก่นสอดแจ้ง คนจังไหนจังมาคักแน่บ่แม่นสิได้ขยายสังกะสีแล้วบ่เพิ่นแน่นอาญะพี่น้อง6 ทุ่มคาดว่าอาญะขอนแก่น เที่ยวดึกมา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 ครับ มาเด้อครับเด้อบอสโจเป็นผู้เชิญชวนเองเลยเนาะพี่น้องเนาะณบ้านโคกสีขอนแก่นเต็มคือเก่าพี่น้องบ่ว่าสนามใดนะคะเมื่อคืนนี้ก็ปลอดฝนบ่มีฝนแล้วเด้อพี่น้องเด้อปลายฝนต้นหนาวเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้มาเบิ่งว่ามีผู้ใดมาเยี่ยมเยือนแน่บาดนี้ก็คือ การมาเยี่ยมเยือนของบอกได้ว่า หัวหน้าคณะโอ้ยเดี๋ยวเว้าเรื่องงานมื้อแลงอีกสักเกินค่ำคืนนี้เจอกันงานแรกที่จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อโอ้โหเพิ่นออกจากขอนแก่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาที่หนองคายนะคะอำเภอท่าบ่อ เจอกันที่บ้านโพนสาอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงนี่เด้อเอามื้อแลงนี่ไทยหนองคายผู้ใดอยู่ใกล้วัดใกล้เรือนเคียงนะคะ จังหวัดใกล้เคียงก็ไปได้นะคะ ไปเบิ่งให้ได้หน้าเวทีอลังการสุดๆ บอกเลยว่าตระการตาสุดยอดต้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องไปเด้อพี่น้องเด้อเจอกันที่หนองคายนะคะเมื่อแลงนี้ เต็มสังกะสีอะยะคือเก่าบาดนี้มื้อคืนนี้ก็มีผู้มายามก็คือ เดี๋ยวนะคะ อีสานนครศิลป์นะพี่น้องเด้ออีสานนครศิลป์บอกเลยว่าเป็นผู้บริหาร และเป็นผู้จัดรายการไอดอลหมอลำไอดอลพร้อมเจ้าของรายการหมอลำไอดอลเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นได้นำของต้อนของฝากมาฝากให้กับบอสโจก็คือหมากส้มหนึ่งกระตาพี่น้อง ขอบคุณเฮียหน่อยอีสานนครศิลป์ว่าซั่นมายามถึงหลังเวทีฮักแพงครับปะนะเอ้ยบอกได้ว่าเป็นจังไดล่ะบาดนี้บอสโจ <laughs> บอสโจของเฮารับรองว่าบ่มีการได้หลับได้นอน สอดแจ้งเป็นสอดแจ้งเพราะมีหมากส้มมายามอยู่เป็นระยะ <laughs> บอกให้แอดเพนคิดพ้อแต่ตอนเพิ่นมาอุดรแอดเพนก็จักเสี่ยวอีหยังฝากเนาะพี่น้องเนาะจัดหมากส้มไปหนึ่งตะกร้าคือกันละเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เห็นย้อนเบิ่งคลิปแอดเพนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อบอสโจบอกเลยว่าถ้าบ่แม่น FC อีหลีนี่สิบ่ฮู้เด้ว่าเรามักหมากส้มพออีสานนครศรีเอามาฝากเท่านั้นล่ะคอมเมนต์มารัวๆคอมเมนต์แรก บอกเลยว่าต้องอ่านคอมเมนต์เจ้าของก่อน สิ่งที่บอสโจนะคะ อันนี้ของเพชรแสงตะวัน ABG เด้อพี่น้อง สิ่งที่บอสโจจะได้ต่อไปนี่ก็คือหมากส้มหมากส้มจ้า วงเล็บจากเพชรแสงตะวัน ABG ส่งให้ที่อุดรหนึ่งตะกร้าเป็นตัวอย่าง <laughs> ตะกร้าตามมาอีกติดๆหลายตะกร้าเลยเนาะพี่น้องเนาะยินดีกับบอสโจเด้อค่ะ ที่จะบ่ง่วง เพราะของส้มสิมาเรื่อยๆ ของแท้พี่น้องนะเอาคอมเมนต์ต่อไปดีใจ ดีใจนำเด้อเฮียหน่อยรู้ใจเลย ในตะกร้าก็มีหมักม่วงเบา อีอีอันนี้เป็นเรื่องเล่าของการคอมเมนต์เข้ามานะคะ ขอบตาดำ ขอบตาดำนี่ก็น่าชื่นชมเด้อพี่น้องก็ติดสถานการณ์ทุกสถานการณ์นะคะ ก็ได้เบิ่งช่องเพิ่นนี่ล่ะเป็นตัวอย่างขอบบุญขอบคุณสำหรับตัวอย่างที่ดีนะคะบอสโจบ่มีรถกลับโอ้ยอ่อนซ้อนหลายเพิ่นเป็นผู้ขับรถจากกรุงเทพถึงขอนแก่นเทื่อนึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยยินดีนำเด้อบอกเลยว่ามิตรแท้ เกิดขึ้นได้ทุกที่นะคะ ต่อมาก็คือเฮียก็รู้ใจบอสโจมะม่วงมีน้ำพริกมาให้นำ อุ้ยแซ่บๆว่าซั่นว่าเนาะโอ้ยคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ขอให้เฮงปังๆทั้งสองบอสจ้า แซ่บๆครับของฝากจากเฮียคือรู้ใจบอสจริงๆเฮงๆปังๆครับปาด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 ของมักบอสตัวหันว่าซั่นฮ่าฮ่าฮ่า สุดยอดผู้บริหารหมอลำยุคใหม่ครับ เจ้าของรายการมาให้กำลังใจเองได้สุดๆเลยค่ะว่าซั่น บอกเลยว่าแต่ละคอมเมนต์นี่ชื่นชมยินดีบอสโจแบบสุดๆเนาะอันนี้ยกตัวอย่างมาบางช่วงบางตอนเนาะพี่น้องเนาะเอาสุดท้ายท้ายสุด หากผู้ใดไปเกาะติดหน้าเวทีบ่ได้ก็อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ99 บาทต่อวันติดต่อไปที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อแอดเพิ่นก็ขึ้น หน้า เพจให้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะหากท่านใดเข้ามาแล้วบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์นะคะบ่ทันได้กดติดตามให้แอดเพิ่นขอความกรุณากดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเพิ่นนี่แหละขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับข่าวสารมื้อนี้ก็มีแต่เพียงแค่เท่านี้นะคะ จากทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอขอบบุญขอบคุณผู้เขามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญกันทั่วหน้าสุดท้ายก็ว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย